สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน Music Support ครับ วันนี้ทดลองกีตาร์ ให้ได้ฟังเสียงกันอีก ตัวหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังเลือกหากีตาร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับยังอยู่ที่ ห้าพัน บาทอยู่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับในตลาดก็คงจะมีเลือกกันหลายรุ่น แล้วก็ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ การเดินทางไปเลือกกีตาร์ถือเป็นเรื่องอันตรายเหมือนกัน <laughs> เสี่ยงนะครับ ดังนั้นถ้าเลือกอยู่บ้านก็ดูคลิปนั้นคลิปนี้ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เรานำเสนอ ผ่านการ present แบบออนไลน์แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ Shure classic vintage นะครับเป็น Super Strat ลองฟังเสียงดีกว่าส่วนสเปครายละเอียดเนี่ยผมแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าสนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปอ่านในนั้นจะมีค่อนข้างละเอียดเลยนะครับเอาลองฟังเสียงกันครับที่ปิกอัพตัวนี้ครับ Shure classic vintage ครับ ผสมครับ middle ครับ ผสม bridge ครับ ตัว bridge ครับ นี่คือ เสียงพื้นฐานของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ลองเสียงแตกให้ เพราะว่า ถ้าพื้นฐานเสียงเสียง clean มันโอเคเนี่ยการที่จะไปใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นอะไรมันก็ จะมาจากพื้นฐานของเสียงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังมองหากีตาร์นะครับ อย่าลืมว่าร้าน Music Support นะครับ สามารถซื้อแบบผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ สินค้าของเรารับประกันเปลี่ยนและคืนได้นาน สามสิบ วันนะครับ วันนี้ลากันเท่านี้ bye bye สวัสดีครับ